สวัสดีค่ะกัลยาณมิตรทุกท่าน Pupe Signature นะคะสำหรับคลิปนี้ปูเป้จะมาอัปเดตสีกระเป๋าสตางค์ตามวันเกิดที่ช่วยเสริมดวงมงคลสำหรับคนทั้ง 7 วัน ในปีพ.ศ. 2566 กันนะคะ มาดูคนวันจันทร์เลยนะคะ คนวันจันทร์นั้นนะคะ ปีพ.ศ. 2566 นะคะ คนวันจันทร์เตรียมยิ้มรับทรัพย์ได้เลย เพราะดวงของคุณโดดเด่นในเรื่องโชคลาภไปจนถึงมีโอกาสสมหวังในเรื่องของการเสี่ยงดวงและการลงทุน โดยเฉพาะคนที่ชอบทำบุญทำทาน ปีนี้แหละแต้มบุญออกฤทธิ์แน่นอนนะคะ สีกระเป๋าสตางค์สีมงคลของคนที่เกิดวันจันทร์ได้แก่ สีดำ สีม่วง สีเหลือง สีส้ม และโทนสีน้ำตาลค่ะ แต่กระเป๋าสตางค์เสริมดวงของคนวันจันทร์ สีที่ไม่ควรใช้เลยก็คือสีแดงนะคะ ไปดูคนที่เกิดวันอังคารกันนะคะ คนวันอังคารนั้นน่ะ ช่วงนี้นะคะ อาจจะต้องพักเรื่องเสี่ยงดวงเอาไว้ก่อนนะคะ โชคลาภที่ได้มานั้นมักจะมาจากการทำงานด้วยน้ำพักน้ำแรง มากกว่าการเสี่ยงโชคอาจทำได้แต่น้อยอะค่ะ เพราะว่า มาทำงานที่เรารักเรายังจะได้เงินเยอะกว่าอีกนะคะ สีกระเป๋าสตางค์สำหรับคนที่เกิดวันอังคารนั้นที่ควรใช้เลยนะคะ ก็คือสีส้ม สีน้ำตาล สีเทา และกระเป๋าที่ไม่ควรใช้ก็คือสีขาวและสีเหลืองนั่นเองค่ะ มาดูคนที่เกิดวันพุธกันบ้างนะคะ คนวันพุธทั้งกลางวันกลางคืนเลยนะคะ บอกได้เลยว่าปัญหาทางด้านการเงินจะคลี่คลายเลยนะคะสำหรับปีนี้ จากร้ายก็จะกลายเป็นดี ยิ่งได้งานที่ทำดีแล้ว ก็จะได้รับโชคจากการทำงานเป็นส่วนใหญ่อีกด้วยค่ะ อาจจะเป็นโปรเจกต์หรืองานเสริมที่ทำให้ปังสุดๆไปเลย อย่างเช่นค้าขายออนไลน์เป็นต้นนะคะสำหรับสีกระเป๋าสตางค์ของคนที่เกิดวันพุธกลางวันนั้นควรใช้ สีน้ำเงิน สีฟ้า สีเทาเข้ม และไม่ควรใช้สีชมพูค่ะ ส่วนคนที่เกิดวันพุธกลางคืนก็ควรใช้สีเหลืองอ่อน สีขาว สีเทา และสีชมพู และสีที่ไม่ควรใช้ก็คือสีส้ม สีทอง สีเหลืองเข้มนั่นเองค่ะ มาดูคนที่เกิดวันพฤหัสบดีกันบ้างนะคะ คุณวันพฤหัสบดีคะ การเงินนั้นนะคะ อาจจะมีเรื่องให้เสียเงินเก็บได้ หรือนำเงินไปลงทุน ซึ่งควรเตรียมแผนสำรองไว้ทุกเมื่อ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม คุณควรได้รับความช่วยเหลือจากคนอื่น และโชคลาภของคุณก็จะมาจากคนอื่นเช่นเดียวกันค่ะ สีกระเป๋าตังค์ที่ควรใช้เลยก็คือได้แก่สีแดง สีเหลือง และสีเทา ส่วนกระเป๋าสตางค์สีที่ไม่ควรใช้เลยคือสีน้ำตาล สีดำ และสีม่วงนั่นเองค่ะ ส่วนใครที่เกิดวันศุกร์นะคะ คนวันศุกร์นั้นนะคะ ใช้เงินคล่องตัวค่ะ มีโอกาสได้รับโชคลาภจากการขายบ้านและขายที่ดิน ให้ระวังค่าใช้จ่ายในครอบครัว และค่าใช้จ่ายส่วนตัวที่ทำให้หมุนเงินไม่ทันนั่นเองนะคะ
Oh my god.
สีกระเป๋าสตางค์ที่ควรใช้สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ก็คือสีชมพู สีส้ม สีเขียว ส่วนกระเป๋าสตางค์ของคนวันศุกร์ที่ไม่ควรใช้เลยก็คือสีดำ สีม่วง สีเทาเข้มนะคะ มาดูคนที่เกิดวันเสาร์กันบ้างค่ะ คนที่เกิดวันเสาร์นั้นก็ว่าเพื่อนมากนะคะ เป็นที่รักของทุกคน โชคลาภของคุณนั้นจะมาจากคนรอบข้าง และก็อาจจะเสียเพราะคนรอบข้างได้เช่นกันค่ะ การเสี่ยงโชคสามารถทำได้แต่ให้ระวังคนรอบข้างนำความเดือดร้อนมาให้นะคะ สีกระเป๋าสตางค์สำหรับคนวันเสาร์ที่ควรใช้ก็คือสีน้ำเงิน สีฟ้าและสีแดง กระเป๋าสตางค์เสริมดวงของคนที่เกิดวันเสาร์ที่ไม่ควรใช้ก็คือสีเขียวนะคะ มาดูคนที่เกิดวันอาทิตย์กันบ้างนะคะ คนวันอาทิตย์นั้นเตรียมตัวเป็นเศรษฐีกันได้เลยนะคะ ดวงคุณมีสิทธิ์ถูกรางวัลแบบไม่ทันได้ตั้งตัว เป็นปีที่หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง แต่เรื่องที่ต้องระวังคือการถูกยืมเงินแล้วไม่ได้คืนนะจ๊ะ ส่วนกระเป๋าสตางค์ที่ควรใช้ก็คือได้แก่สีเขียว สีดำและสีม่วง สีกระเป๋าสตางค์ที่คนวันอาทิตย์ไม่ควรใช้ก็คือสีน้ำเงินและสีฟ้านั่นเองค่ะ ต้องยอมรับนะคะว่าปัจจุบันนี้คนที่สนใจเรื่องเกี่ยวกับกระเป๋าสตางค์สีที่เป็นมงคลเป็นอย่างมากนะคะ ไม่ว่ายุคสมัยไหนนะคะ การเลือกสีกระเป๋าสตางค์เสื้อผ้ารองเท้าเครื่องใช้ส่วนตัวนะคะ รวมไปถึงสีผมก็มาแรงอย่างปฏิเสธไม่ได้เลยทีเดียวนะคะ เมื่อรู้อย่างนี้แล้วเพื่อนๆก็โปรดใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจนะคะ ไปเลือกใช้สีกระเป๋าสตางค์ที่ปูเป้ได้บอกนั้นนะคะ เพื่อให้เงินเข้ากระเป๋าเรารัวๆปังๆเฮงๆไปเลยจ้า